comp ในตำนานนะทาคาโนะนางาโนะอิโตะนะครับ โชโยปุนปูนฮะ มันจะเกิดแบบตกใจก่อนเว้ย แบบเฮ้ย เหล่ากีกี้โชโยมันรวมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร comp ไหนก็ได้จริงๆ comp เรานี่คือแบบประเทศไทยใครก็ได้ เสียของมาก่อน เออเอาทาคาโนะก่อน ตัวอื่นไม่มีคนแย่งอยู่ เอ้ยจริงๆต้องเอาอีโตะก่อนมา <coughs> ไม่เป็นไรเขาไม่ได้แย่ง comp ในตำนานนะครับ comp ทีมโชโยนะอันนี้ ของโคตรดี โดยังไงเอ่อปักหมุดให้แล้วนะ ใครจะ โดเนท ลองดูฮะ ลองดูแล้วจะติดใจ comp ในตำนานนะทาคาโนะนางาโนะอิโตะนะครับ โชโยปุนปูนนะ <coughs> รวมเหล่ากีกี้ ชื่อชื่อคอนเทนต์รวมเหล่ากีกี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมากี่หนึ่งรอก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปกับเหล่ากีกี้ก่อน พอดีเพื่อนกีกี้ทักมาพอดีฮะ ก็เลยต้องมารวมตี้กันนะ แก๊งรวมเหล่ากีกี้ฮะ โชโยทีม ไอ้ไฟตรงข้าม comp โอซาคูจัดเลยอะแล้วมันจะมาสู้ comp แบบรวมเหล่ากีกี้ได้ยังไงวะเนี่ย เห็นแบบนี้พี่ไม่กีกี้นะจ๊ะ จริงครีเอทีฟเพราะว่าคนที่อยู่หลังหลังพวงมาลัยนี่คือแบบแต่ละคนระดับ ระดับอยู่กับเกมมาตั้งแต่เกมเปิด แต่ความเก่งไม่รู้นะ แต่บอกเลยว่าอยู่กับเกมมาตั้งแต่ตั้งแต่เกมเปิด รวมรุ่นอาวุโสแล้วกัน ส่ง back step shoot เรียบร้อยฮะหวันจีครับโดนไปก่อนสองต่อศูนย์นะตามไม่ทันแน่นอนเพราะว่า comp ข้างเราคือ isolation นะครับผมเกมลุกโคตรโหดเกมรับโคตรดี อย่างไรฮะตัวม่วงไปแล้วหนึ่งฮะแล้วส่งมิสจีล่างแรกอย่างไรอะ ต้องแลกเปล่าวะ เดี๋ยวแลกก่อน ไม่ลงไงเอ้ยพี่เปิดหาคีราชันจะกดอะไรล่ะเออ เอาโดน steal เลยโอ้โหเรียบร้อยเลยตายแล้วเอ้ยเล่นดีๆเล่นดีๆฟิล พี่เปิดหาคีราชันอยู่มันจะเล่นได้ยังไง อืมเต็มไม้เต็มมือ ไอตัวละครโอ้โหมาวะตัวละครมันหน้าเหมือนกันหมดเลยวะ <laughs> อันนี้อันนี้คือดูไม่ออกว่ามันอีโตะหรือทาคาโนะวะเมื่อกี้ อะไรนะ เกมรับระดับพระเจ้าวะบอกเลยข้างเราโคตรเฟี้ยวอะไรฟูจิอะไรจะไปล้มได้ไง เฮ้ยไอโซแบส <laughs> ไอโซแบสโซได้หน่อยดีมันกระชากเข้าในดีๆเลยดี ฟิลเลยดี เดี๋ยวตัดออกจากกองมรดกเลย แล้วนี่ฮะจะปื้อปามามาวะ เอาอย่างเรื่องฮะดีดีส่งถูกคน My Section ซากุเมื่อกี้เหรอ ถือว่าเฟี้ยว อืม เราไม่ลงแน่นอนนะลูกนี้ โอเคลงฮะ เฮ้ยผมผมไอ้นี่ได้นี่หว่า ผมเซ็ตผมให้ฟูจิมะได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนฟูจิมะทรงผมมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็ตผมให้เลย วู้
お前らには負けねえ。
ผมอัตติไปก่อนเลย
俺に任せろ。
เดี๋ยวแป๊บนึงฟูจิรอแป๊บนึง เดี๋ยวเซ็ตผมให้ สักครู่เดียวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ปั๊บเซ็ตผม <laughs> นักเซ็ตผมในตำนาน ดีๆเสียตบหนึ่งให้หน่อย เอา reflex วัยรุ่นกลับคืนมา สงสัยจะเซ็ตผมเล่นไม่ได้นะเสียไม่ยอมตบหนึ่ง สวยฮะ นักเสยผมในตำนาน อืม
さあ、一本だ。
ลูกตบวายุ หายตัว อย่าตามมา <laughs> ขอโทษขอโทษไอ้บ้าเอ้ยมือลั่นไปเซ็ตผมมาดิ เหมือนมันจะตัดบอลไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนตัวละครเขาจะไม่ได้ใช้แบบขอบอลเล่นนะครับ เราหางแม่งป่องในตำนาน เอาเรื่องฮะ ดีดีดี ทำดีมากเสีย มามาต้องเอาจริงนะ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวน้องๆมันว่าเราอีก เออ เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว ฉันบล็อกจุดสองซ้อนจุดหนึ่งเลย
さあ、一本だ。
<laughs> คือเอาอะ อ่ะ ไม่ใช่ของไม่ใช่ของพี่ ไม่ใช่ของพี่ไม่ต้องตามมา มันวิ่งไม่ทัน มันโซนได้แค่แคบแคบอันนั้นไม่ใช่ของพี่ ต้องให้เสียรับผิดชอบเอง และฝั่งกัน สวยดีเสีย อันนั้นของเสียเขา วิ่งตามมันทำไมล่ะ ผมเสยผมให้ฟูจิไม่ได้แล้วดิ ฟูจิมันลดแรงแล้วเนี่ย ยิง เอื้อ เสีย ผมยืนแทนข้างในให้ไหม <laughs> ไปยืนยืนข้างนอกเลย ผมเองมา เสียไปยืนข้างนอกเลย ผมซ้อนให้ข้างในอ่ะ แล้วเอาติเมทลูกนี้ไป ผมปิดเองไอ้ซากัวเสียไปปิดฟูจิเดี๋ยวผมซ้อนให้ สวิปมาด่วนๆเลย
ナイスアシスト。
ข้างในไม่มีคนไอ้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
<laughs> ดีๆเสียดีๆลูก
私のことは。
อย่าให้เสียหน้าเอ่อน้องๆมัน สวิปมาไวๆเลย ให้ไวให้ไวสวยดี เออผมซ้อนให้ผมซ้อนให้นี่ไง นี่ไงอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ซ้อนไม่ได้มันมันมันลึกไปอันนี้ต้องเป็นของเสียก่อน แบบรบกวนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมซ้อนจังหวะสองให้ไม่ต้องห่วงไม่ยากไม่ยาก โอ้ยเอาเรื่องฮะ เมนทำแต้มที่จริงใจดีเสียดี อะไรนะ สวย เอาเสียโถชีวิต ดีๆเสียเลยดี กระโดดไม่ถึงอีก
ทีมนี้รวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย อายุนะครับ
เกินเกินละเกินเลยฮะ เสียวีเมอร์ฟี่นี่สี่สิบห้าแล้ว พี่ว่าน่าจะเกินพี่ว่าได้เกินนะคลิปเนี้ยจ้า
ナイスパス。
อะไรซากุ ของใครวะเนี่ย
あ、来い。
เสียไม่ต้องเน้น rebound ไปเน้นประกบเลย เดี๋ยวผม rebound เอง เสียเป็นคนเบียดแล้วกันผม rebound เอง ได้บอลแล้วว่ะโคตรเท่โคตรอันตรายลูกแรกของผมไหนสุดผมก็ได้บอล <laughs> ผมก็ได้บอลมาว่ะ เจ็ดคะแนนก็ยังไม่แน่ว่าเราจะแตกอะไรนะ
このゲームは
โอเครู้แล้วอะเดี๋ยวผมไม่ตบแล้วผมเป็นใช้แบบรบกวนสวิปมาไอ้นี่เหลี่ยมอะ ไอ้ ฟูจิมันเหลี่ยมเฮ้ย back step shoot อ้าวเรื่องฮะ ได้ได้ยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีทางชนะเราได้ comp เราระดับกีกี้ SHOYO มันโหดโคตรๆอยู่แล้ววะวะ มาเลยขึ้น dunk มาเลยเดี๋ยวเสีย <laughs> เสีย ไอ้ตำแหน่งแล้วของเสียฮะ แล้ว ultimate โอ้โหมัน ulti รัวๆเลยว่ะ เหมือนเหมือนจะหลงตัวประกบปกติเสียเขายื่นในตลอดเนี่ยเกมนี้ต้องไปยืนข้างนอกฮะตามประกบไม่ทัน ไอ้ฟูจิเดินดีๆเสียเขาแก่แล้ว reflex ไม่ทันหาตัวประกบไม่เจอ ขึ้นมาเดี๋ยว layup มาเดี๋ยวโดนนะเว้ยดังเดิงอะไรลงไปดอนกองกับพื้นผมรอเวลานี้มานานแล้ว เอาบอลคืนไป
俺は最後まで諦めない。
ไม่อยากโกงเขาเดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยโอ้โหลูกตกไป ผมตอนสองไม่ทันด้วยไอ้บ้าเอ้ย
負けねえぞ。
speed หมดอะคือมันเดินช้ามากตัวละครอะ ทางนี้ทางนี้ส่งมาโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร rebound
リバウンド王
รี rebound น่าจะไม่มีใครเอา
桜木。
rune rebound มาพี่ก็ไม่ใช่ rune rebound <laughs> ตายนะ เอ้ยไอโซแบนนี่มันเป็น pro player ไม่ใช่เหรอชื่อคุ้นๆเลยอ่ะมีใครเคยเห็นไหมพี่ว่าโซแบนเนี่ยพี่เคยเห็นในรายการแข่งอะไรสักอย่างนึงอ่ะ แบบทีมเขาโคตรตึงเลยนะเนี่ยโซแบนอ่ะ ชื่อเหมือนมั้งสงสัยชื่อเหมือนมั้งอันเนี้ยเออโซเนี่ย วาย ยู โซแบนเมื่อกี้น่าจะชื่อเหมือนนะพี่จำได้ว่าเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะเว้ยอันเนี้ย เออ สตรีมเมอร์ตัวท็อปของ Slam Dunk Mobile เลยนะ วาย ยู โซแบนเนี่ยจริงให้คำปรึกษาน้องๆดีมากเลยอันเนี้ยแต่ว่าแบบสงสัยชื่อเหมือนมั้ง มิจี้ร่างแรกฮะโล่งยับเลย เออ บอกแล้วคอมเนี้ยดีเป็นไงฟิลคอมนี้ดีป่ะโคตรดีอะคอมเนี้ยของดีบอกแล้ว อีกทีอีกทีอันนี้แบบฝ่ายตรงข้ามคอมเขาแบบว่าโอสคูไปนิดนึง ใครที่แบบว่าเออชอบเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ทำแต้มด้วยนะไปช่องฟิลเนี่ยฟิล X เนี่ยไปดูได้เลยนะกดเข้าไปกดติดตามทิ้งไว้ได้เลยนะครับช่องนี้เออมีสาระมากๆนะเวลาแบบลงลงคงลงคลิปอะไรเงี้ยก็แบบสาระดีมากแต่ว่าเออยังไม่เคยลงนะยังไม่เคยลงคลิปอันนี้ไลฟ์อย่างเดียวคลิปคลิปประมาณปีละคลิปอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ทุกคนคาดหวังคลิปอยู่นะฟิล บานเซนโดไป สาระไม่มีมีแต่สาระ พิมพ์ดีๆฟิลเร็วๆ จะได้มีผู้ติดตามใหม่เยอะๆขายของหน่อยเร็วๆ คอมรวมเหล่ากีกี้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นจินลูกว่าอาคางิเหรอจินร่างแรกด้วยลูกว่าร่างสองเหรออูแพ้แล้วฝ่ายตรงข้ามอ่ะดาบคอมแบบนี้จะมาสู้รวมตัวกีกี้โชโยได้ยังไงอ่ะ สู้ไม่ได้นะพี่ว่าน่าสงสารนะเนี่ย มาฮะรวมตัวเหล่ากีกี้โชโยอะ ฟิลต้องลิงร่างสามตึงมากเหรอเฮ้ยลิงมีร่างสามแล้วเหรอ ยาร์กดีแดนกิมจิโอ้สงสารน้องๆมันเหมือนกัน ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ไอ้ไฟตรงข้ามนี่มัน top เซิร์ฟหมดเลยนะเดี๋ยวหาว่ารังแกแบบ rank น้อยๆไม่ใช่นะเว้ยไอ้ ไอ้อ้วนมันแก่งห้าเลยอะครั้งนี้อะเออคือไม่ได้รังแกน้องๆนะ เดี๋ยวแบบกดยับแล้วแบบหาว่าแบบ rank ฝ่ายตรงข้ามน้อยไม่ใช่นะไอ้ฝ่ายตรงข้ามนี่สุดยอด SlamDunk ทุกคนยากนั่น Streamer ด้วยเดี๋ยวดูฟิลเอาให้ตายเลย เร็วพี่หางานออกตัวแรงให้ละ แล้ว tip off ไป เสียเขาต่อให้ก่อนนะครับอันนี้คือแบบต่อให้น้องๆก่อนนะแล้วเรียบอ่ะแล้วยิงไม่ถึงห่วงเฉยเลย ปั๊บ ปั๊บ จริงไมเบอรี่จริงโอ้จริงอันนี้เรื่องจริง สวยโอ้โหแล้ว back step shoot แตก เสียเล่นดีๆ back step shoot ไม่ลง
決めてやる。
ตับไม่โดนวะ ไม่ลงไม่ลงเอ้าทำไมไม่ขึ้นรบกวนอ่ะ เสียฝากทิมตามไหมหน่อยมันแม่น สวยฮะ back step shoot เออลงแล้ว
ナイスパス。
โดนนะจินคือโดนนะบอกเลยฮะ เอ้าแล้วตัดบอลเสยผมไปหนึ่งตบ พี่รู้ละ รู้ละ อ่ะ เสียไปข้างนอกเลยผมเองข้างใน <laughs> ผมเองข้างในเฮ้ยล้มล้มสวยไม่ล้มไม่ล้มโอ้ยอ้วนมันเบียดไอ้อ้วนเบียดกระเด็นเลยอ่ะ
まさか。決めてやる。
สวย rebound อ๋อเอ็ง sweep เลยใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวผมตบหนึ่งให้ผมตบหนึ่งให้ เห็นไอ้ช่องมันยังไม่ sweep นึกว่าเสียจะตบหนึ่งก่อน วู้ฮู้โคตรเท่โคตรตลายลบกูรุนแล้วเฮ้ยโอ้อ้าวลือ <laughs> ไอ้ไอ้อ้วนแก่งห้าเดี๋ยวยึดป้ายคืนเลยเจอทาคาโนะทิปอินเข้าไปอาคางิแก่งห้านะ นี่ไง
しつこいな。
นี่ไงถืออย่าถือบอลนาน เอื้อ เราห่างแมงป่องในตำนานฮะ แตก สแต็กที่แท้ทู รอดไปวะนะ เสียตามมาตามรบกวนพอยังไม่ต้องตบมันเหมือนจะเดินไม่ทัน
全国制覇。
วู้ฮู้
俺お前らには負けねえ。
อย่าทำผมอ่าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเป็นคลาส หกต่อสิบนะครับโอ้จบเกมนี้ถ้าไอ้ฝ่ายตรงข้ามแพ้ยึดป้ายแกร่งนะเว้ยบอกเลย ป้ายแกร่งนี่คือเอาคืนนะยึด ตับความสูงบล็อกไม่พอ rebound โอ้ย <laughs> rebound แพ้อ่อนแอว่ะ วู้ฮู้ผมป่าย อะไรอ้วนอะไร วายไออาคังิแก่งห้า rebound แพ้ทาคาโนะ เจอละแก๊งกิกี้เข้าไปโอ้ยตบไม่ถึงอ่ะ สวยฮะโอ้โหแล้วเสียค้ำแบบนี้เฟี้ยวเลยนะครับเอาเรื่องนะ ลงปะขอร้องลง
決めてやる。
เสียยิงเสร็จกลับมา rebound ด้วยฮะ อืม แบ็กดังไป แบ็กดังไปแป๊บนึงเดี๋ยวตบให้ตบให้ ไอ้อ้วนมันทำทรงอะไรเมื่อกี้ วู้ฮู้ เออลงแล้วว่ะสองคะแนนอย่างเงี้ยดูทรงแล้วฝ่ายตรงข้ามน่าจะแตกอะดูแล้ว พี่ยึดคืนหมดนะเว้ยไอ้พวกป้ายสุดยอด SlamDunk หรือว่าป้ายแบบทุกอย่างอะคือเอาคืนหมดนะแกร่งที่สุดเลยพวกเนี้ยโดนคืนหมดนะ บอกเลยฮะ อ่ะแป๊บนึง <laughs> เซตผมอยู่ พวกเราแกร่งสุดไอ้ลูกว่าดีๆกระโดดสูงผมเซตผมไม่ได้โอ้ยสวยจ้าสวยจ้าแล้วผมปลายฮะเซตบอลใหม่ วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตราย แตก แตกแตกแตกอะไรคิดว่าไม่โดนเหรอโอ้โหเอ้ยไกลไปเหรอวะ ตบไม่ได้ไอ้อ้วนดีๆอย่ากอดฟิลไว้ คนเดียวที่จะตบได้คือฟิล วู้ฮู้ผมไป ยอดยอด ห้าคะแนนไม่เยอะฝ่ายตรงข้ามน่าจะโดนดูแล้วยังไงก็โดน อย่าฝืนชะตาฝ่ายตรงข้ามยอมไป เอาเสียโถชีวิต
決めてやる。
เสียผมล็อกขายอ้วนแมงนอกขนาดนั้น
上等だ。
โอ้ รบกวนไป วิเปล่าเสียผมล็อกขายอ้วนแมงนอกขนาดนั้นเฮ้ยสวย
まさか。
ไม่ลง วิเปล่าผมเองผมเอง เอาเอาติมเมทไป ลงไปนอนกองกับพื้นไอ้สวย วู้ฮู้
まだお前らには負けない。
อย่าทำผม <laughs> ไม่ มันกลัวโดนยึดเอ่อป้ายสุดยอด SlamDunk เว้ย เอาเสียเออผมล็อกขาให้ไม่ต้องห่วงไอ้อ้วนเนี่ยมันเข้าไม่ได้หรอก
まさか。
สวยจัดโอ้โหแล้ว back step shoot ลงๆเน้นๆไป คือไม่ต้องกลัวไอ้อ้วนมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วมันจะเข้ามาได้ยังไงล่ะ ตับ ตูบ แตก แพ้ มันต้องเล่นเลยอ่ะ แล้วเราไปลุ้นตบ ulti ลูกเขาว่ากันเมื่อกี้ไม่ต้องเล่นเลยอ่ะมันหมดเวลาแล้วฟิลเราตามตั้งห้าแต้ม อืมเซตผมไป
まぐれがあるか。
แล้วเราก็ไปลุ้นตบ ulti มันนี่ไง แต่แล้วฟิลก็ ulti อีกรอบหนึ่งตามสูตร อันนี้ไม่ทันแล้วหมดเวลาฟิลน่าจะมีสอง ulti โอ้นิดเดียวเองฮะเกือบยึดป้ายแกร่งฝ่ายตรงข้ามได้นะเว้ยเมื่อกี้นิดเดียวเองฮะ พี่ก็คิดว่าไอ้ลูกเขาว่ามันจะ dunk หนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันมี passive มีโอกาสส่งอยู่อ่ะมันไม่ dunk มันมัน layup อะเดี๋ยวอันเนี้ย เสียเดี๋ยวจบเกมนี้เตะมันออกให้หมดเลยนะไอ้ตี้เมื่อกี้ ในชมรมอ่ะ โดนแน่โดนเสียแน่เดี๋ยววันไหนเสียแบบว่าตื่นขึ้นมาเตะหมดเลยพี่ไม่ช่วยไม่ได้ด้วยเนี่ยลูกว่าบอก easy pass มันมันมันสมัครรายเดือนมาเด็กฟิลอันเนี้ยเมื่อกี้เขาสมัครรายเดือนมา easy pass เราก็ต้องให้เขาผ่านป่ะมันเป็นกฎไง คือมันมีบัตรอ่ะเออต้องให้มันไปจะทำคอนเทนต์นี่ยากๆนี่ไอ้พวกนี้รีบเลย ผมขอพี่ผมขอ ถ้าอย่างนี้เราต้องเอา rune rebound ไว้ปะ จดชื่อสามตัวไว้แล้วฝากด้วยเสียแกล้งชวนมันไปเล่น rank ก่อน แล้วจัดการมันใน rank เลย เฮ้ยอันนี้เหมือนจะเจอตี้อื่นอ่าเกมนี้พอแล้วนะเกี่ยวจบไอเกมนี้เดี๋ยวเราปิดคอนเทนต์เราแล้วเพราะว่าคอนเทนต์ดูแล้วน่าจะยากไปหน่อย เหล่ากีกี้ไม่ทรงประสิทธิภาพเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ comp นี้เหมือนจะเฟี้ยว อันนี้เหมือนจะได้นะไฟตรงข้ามมีกอและมีมากิ legend มีฟูจิ legend นะหมายถึง comp ไฟตรงข้ามนะเหมือนจะเฟี้ยว ไม่ <laughs> ใช่ comp เรา แต่พี่ว่าน่าจะได้นะอันนี้เราน่าจะสู้ได้นะเพราะว่า เออเขาไม่รู้ว่าเขาเจอใครไงไฟตรงข้ามอ่ะมันไม่ใช่คนที่รู้อันนี้คือมันไม่รู้ว่าว่ามันต้องเจอ comp แบบเนี้ยมันจะเกิดแบบตกใจก่อนเว้ยแบบเฮ้ยเหล่ากีกี้ SHOYO มันรวมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ประมาณนี้ โอเคดีฟิลดีตานี้บอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนฮะ <coughs> เดี๋ยวพี่ปิดมากิให้ ผมตบหนึ่งมากินะผมตบหนึ่งมากิ ฟิลปิดฟูจิ ทิปออฟมาเสียอย่าไปยอม สวัสดีครับอิจิโกะใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เต็มมือเลยฮะสวยฮะ เต็มมือเลยฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นักบล็อกในตำนาน เออว่ะเฟียวว่ะ สวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลง <laughs> เออยิงเอง rebound เองด้วย สวยฮะดีมากฟิลดีดี ไอ้บ้าเอ้ย buff ทำงานเฉยเลยโล่งๆเน้นๆนะไม่ลงฮะเมื่อกี้เสียก็โดนเหมือนกัน buff ทำงานนะโล่งไม่ลงฮะ โอเค ผมตบหนึ่งกับสามเสียตบสองได้เลยผมตบหนึ่งกับสามสามทันปะวะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูอาจจะทันเหมือนแอนิเมชันมันช้าอยู่ เราไม่ลงนะ rebound ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมเป็น power ฮะ วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตราย มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยได้เว้ยขึ้นนำแล้วเว้ย อีกสอง legend จะมาสู้เราได้ยังไงวะ อืม นักตบมือในตำนานนะ เออระวัง steal เดี๋ยวเดี๋ยวดาวเองผมดาวเอง ผมเองไม่ต้องห่วงผมเองเออผมเอง จัดการให้มากี่อ่ะ วู้ฮู้ เอาเรื่องเดี๋ยวเป็นคลาส หกต่อสี่ ช้าเกินไป ไปไม่ทันเข้าตำแหน่งไม่ทันนะ ได้ได้ฮะฟิลได้ได้ฟิลได้ โอ้สวยฮะ มันต้องเดาไงฟิลมันมีหนึ่งกับสามอ่ะพี่ก็ต้องเดาดิมันหนึ่งสองครั้งได้ยังไงอ่ะจริงๆมันไม่ควรป่ะวะตัก ขอบคุณโดเนทเดี๋ยวอ่านให้แป๊บนึงนะกำลังเมมอยู่ โคตรเท่โคตรตลายผมป่าย <laughs> แล้วผมป่าย อุ้ยขอบคุณสกู๊ปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยฮะวันนี้ยังไลทันเล่นกันไหม สักหน่อยไหมอะไรล่ะ ไออันนี้ต้องเป็นเสียตบอะ layup อะ ถ้าเป็น layup เสียตบนะ ถ้าเป็น layup เสียต้องตบอะผมเข้าไม่ทันอะ ไม่ลงไม่ลง ผมค้ำให้ละ
俺が海南のリバウンダーだ。
ผมค้ำผมได้แค่กอด สวย โอเค
甘いな。
เฮ้ยมีแววอยู่มีแววอยู่ มามาสกู๊ปออนไลน์รอเลยเดี๋ยวต้องจบเกมนี้ก่อนเกมนี้รวมเหล่ากีกี้อยู่แล้วผมป่ายโคตรเท่โคตรอันตราย
俺に任せろ。
กำลังรวมเหล่ากีกี้ปะทะคอมสอง legend อยู่ ฟูจิมะเซนเอ่อกับไอ้มามากิชินิจิเนี่ยตบ เออมันต้องจังหวะ
俺に集めろ。
สองจังหวะสามสักทีวะ บล็อกด้านหลังไม่ได้ สู้เขาตัวเรา สามคะแนนไม่เยอะไม่เยอะ สวยฮะลงลงเน้นเน้นป่าย คือไปลุมตบกันสองคนแล้วนะไปลุมอีโตะกันสองคนนะแต่ว่าอีโตะส่งอะดิคะแนนโคตรไหลเลยฮะนี่ อืม
本気を出すぜ。
โบบานะครับ ทำไงดีวะ
甘いな。
มันตัดไม่โดน <laughs> มันต้องตัดโดนเนี่ยมันตัดไม่โดนนี่ไงวะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับสวยจ้านฮะดีฮะเฮ้ยแต้มเดียวไม่เยอะไม่เยอะได้อยู่ เอาหน่อยพวกเหล่ากีกี้ทั้งหลาย
海南は最強だ。
ตูม
甘いな。
คือมันส่งบอลเร็วทั้งฟูจิทั้งมากิแล้วเรากด skill ตัดบอลไม่ได้ สวยจ้าดีฮะโอ้เฟี้ยวเลยฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว มีลุ้นอยู่นะฝ่ายตรงข้ามอ่ะเต็มตัวเลยนะเว้ย เต็มตัวแตกฮะโอ้ยนิดเดียว เหมือนฟิลมันจะเอา rune steal มาตบไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้เรื่อยๆ โคตรเท่โคตรตลาย double clutch มาว่ะ <coughs> ฟูจิ confirm สามมาเร็วจังเลย อุ้ยปืนเลื่อนฮะโอเค rebound เอาเรื่องฮะผมมา
何？
เอ้ยสวยจ้า <laughs> สวยจ้าดึงตัวประกบออกมาข้างนอกสองคนแล้ว ultimate เข้าไปฮะ นัก floater ในตำนาน
一本だ。
อืม
面白い。
ผมตบสองแล้วกันนะ เสียตบหนึ่งไปเลยนะถ้าดังอ่ะผมตบสองดีกว่าจะได้ไม่ต้องจะได้ไปเดินโซนได้ผมป่ายโคตรเท่ ต้องบล็อกเอาไว้ก่อนเผื่อลงไม่ลง นำแล้วหนึ่งคะแนน สู้เขาทีมเรา เหล่ากีกี้จะปราบไอ้พวกนี้ให้ได้ตับสวยฮะ ไอ้พวกตัว legend ต้องเจอเหล่ากีกี้ในตำนานนะ วู้ฮู้ มาว่ะ นำสามคะแนนแล้วว่าคะแนนไหลมากนะ ไหลแบบโคตรๆนะ ตับน้องห่วงนะตุ๊บตับครับ อืม บล็อกช้าเกินไปคือรอมัน dunk มาประมาณสาม play ไม่ยอม dunk มันเลย up สาม play ติดเลย สวย วู้ฮู้เอาเรื่องแตก <laughs> ทำไมมันไม่โล่งวะ เออ เออ สวยฮะ เฮ้ยไม่ โอ้มันดังแล้ว <laughs> คือรอมันดังมาตั้งนานมันไม่ดังอะมันดังแล้วว่า สวยโอ้เฟี้ยวเลยเสียโอ้ดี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  ดีมากไอ้บ้ารอมันดังมาตั้งนานแล้วมันไม่ดังมันมาดังลูกที่เราตบ layup อ่ะ อืม อุ้ยสวยดีฮะ นักเซตผมในตำนานผมไม่ได้ลูกบาสเลยผม ultimate เข้าไปเลยอย่าทำผมมาว่ะ พวกนายว่าเราชนะปะพี่ว่าน่าจะชนะโนเบเกตเนี่ยเหล่ากีกี้นำอยู่สามแต้มนะครับผม อืม อุ้ยเดินทะลุตัวเขาไปอ่ะมันบล็อกด้านหลังไม่ได้มันต้องตบแต่ด้านหน้า เสียดายฮะตบโดนด้วยเมื่อกี้ สวยจัดเอาเรื่องเอ้ยสามคนไปลุมตบแสดงว่าเขารู้ว่าอิโตะมี ulti ด้วยนะครับแต่ว่าได้อยู่ดีครับฟูจิมี ulti ปะ อืมเข้าไม่ทันอ่ะ ฟูจิมันสวนคืนโคตรเร็วเลยสิบสองวินาทีสุดท้ายถือบอลก็ชนะแต่เราจะถือบอลจะจบ play สิบสองวิได้ไหมพี่ว่าน่าจะยากมากนะครับ เพราะต้องซัดฮะไม่เป็นไรฮะ เราไปปิดสามคะแนนดีกว่าที่โดน steal แล้วไปแพ้นะครับผมเต็มที่เขาได้แค่เสมอแล้วเราลุมสามคนพี่มั่นใจว่าได้แน่นอนฮะโอเค แค่นั้นแหละเพราะว่าอีโตะมันมีรบกวนรุนแรงใช่ไหมถ้าฟูจิยิงลงแสดงว่าแต้มบุญเขาติดคลิเก้าเก้าเก้า แต่แต้มบุญเขาไม่ถึงอะดิ เดี๋ยวมาฮะเหล่ากีกี้นำพาชัยชนะมาได้ โคตรยากอะไอ้ skill ตัดบอลมันอะแบบแบบเขาขอบอลใช่ไหมแล้วเราแบบตัดบอลได้อะไรเงี้ยมันตัดไม่ได้เลยมันตัดยากมากอันเนี้ยไม่รู้ว่าตัดจังหวะไหน แต่ถ้าเป็นพวกตัวละครแบบฟุกุดะอะไรเจนอันเนี้ยตัดได้ฮะจะรู้ว่ามันต้องตัดจังหวะไหนแต่ว่าตัวละครพวกกอและพวกเนี้ยกับมากิเวลามันรับบอลขึ้นอ่ะมันไม่รู้ว่าเราต้องกดจังหวะไหนฮะยากมากฮะ แต่ตัวละครมันตบดีนะตัวเนี้ยตบโคตรดีอะ บล็อกไปเจ็ดลูกอะฮะอันเนี้ย รวมเหล่ากีกี้หืดขึ้นคอเลย ขอบคุณขอบคุณฟิลแล้วก็เสี่ยวีเมอร์ฟี่มากนะครับหนุกอ่ะบอกแล้วมันสนุกคือคือคอมมันแบบแค่มองหน้ามันก็ตลกแล้วอ่ะเนี่ยถ้าไม่ไปเจอไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้พวกเหล่าร้ายแก๊งวีเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็น่าจะเก็บสามได้ไอ้บ้าไปเจอเหล่าร้ายแก๊งวีดิมันเอาตัวป้ายแก่งห้ามาสู้กับสู้กับกีกี้ด้วยเมื่อกี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel